ล้ำหน้าโชว์
Mercedes Benz ได้ทำความร่วมมือกันกับ NVIDIA ครับ พัฒนารถต้นแบบที่สามารถเพิ่มความสามารถของตัวเองได้ด้วยการอัปเกรดซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต โอ้โห อีกหน่อยนะครับ เราขับรถไปนะครับ เราจะต้องคุยกับคนข้างๆว่า เฮ้ย นาย นายใช้เฟิร์มแวร์ยี่ห้ออะไรอะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันสิบสามหรือยังโอ้ยของเราอัปเกรดเสร็จแล้วนะ เราสามารถบีบแตรเป็นเสียง ปุ๊บปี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 ได้ <laughs> โอ้อีกหน่อยเราจะขิงกันแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นมาจาก Tesla Tesla เนี่ยเป็นคนแรกที่ทำรถยนต์ของตัวเอง แล้วให้อัปเกรดซอฟต์แวร์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อ Wi-Fi ต่อ Connect กับมือถือ แล้วดึงข้อมูล OTA กลับลงมาอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้ ซึ่งลูกค้า Tesla ทั่วโลกนะครับก็ใช้งานได้อย่างสบายใจ รถยนต์วิ่งๆไปมีปัญหาระบบขัดข้อง จอดปุ๊บโทรเรียกศูนย์ศูนย์บอกว่าต่อเน็ตเลยครับ ต่อเน็ตเข้าที่หน้าจอตุ๊บตับตุ๊บตับเสร็จปุ๊บเข้าหน้านี้กดลิงก์นี่ครับ กดปุ๊บดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เลยครับมาเลยปื๊ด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 อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับลงเฟิร์มแวร์ให้ใหม่แล้วครับคุณขับต่อได้เลย นี่เป็นไง คนขับ Tesla เขาภูมิใจตรงนี้นะครับแล้วทำให้ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆนะครับทั่วโลกหันมามอง Tesla เป็นตาเดียวเลยว่าเฮ้ยมันอัปเกรดได้อย่างกับมือถือ <laughs> ใช่แล้วก็ไอจอใหญ่ๆนั่นนะมือถือใน Tesla นะครับ Mercedes Benz ก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องไปร่วมมือกับใครสักคนแล้วแหละเพื่อทำระบบของเราให้มันเป็นแบบนี้ได้เขาก็เลยหันไปจับมือกับ NVIDIA ครับซึ่ง NVIDIA เนี่ยได้โชว์ผลงานของตัวเองนะครับว่ามีผลงานของแพลตฟอร์มที่เป็นระบบควบคุมรถนะครับรูปควบคุมความสามารถต่างๆฟีเจอร์ต่างๆในรถยนต์นะฮะโชว์มาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วครับชื่อระบบ Drive เอ จี เอ็กซ์ Orion ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับใช้ชิปประมวลผลของ NVIDIA นี่อีกหน่อยแล้วก็ขิงกันอีกนี่รถนายเนี่ยใช้ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือเปล่าเปล่ารถเราใช้ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti นี่มาเล่นเกมแข่งกันไหมล่ะ <laughs> โทษรถยนต์นะครับจะมาโชว์กราฟิกอะไรกันขนาดนั้นซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะครับ NVIDIA บอกว่าข้อดีของมันคือสามารถอัปเกรดฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ได้ตลอดเวลาคือตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยเขาก็ทำเป็นสล็อตเป็นบอร์ดครับสามารถดึงออกปุ๊บใส่รุ่นใหม่เข้าไปได้เลยเออรถยนต์คันเดิมเนี่ยใช้ไปหลายๆปีนะครับตัวเครื่องยนต์ตัวมอเตอร์อาจจะเป็นรถไฟฟ้า อี วี หรือเครื่องยนต์ก็ตามแต่แต่กล่องสมองเนี่ยถ้าอัปเกรดได้มันก็ทำให้รถคันนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้เออดีไอเดียดีมากเลยแล้วก็ต่อเน็ตอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดมีความสามารถอะไรใหม่แป๊บเดียวเดี๋ยวรุ่นที่เคยใช้อยู่ก็ทำได้เหมือนรุ่นใหม่แค่รูปทรงไม่เหมือนกันแค่นั้นเองซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเขาบอกว่า Mercedes Benz ตั้งใจจะเอาไปใส่ในรถยนต์ที่เป็นไร้คนขับของเขาเลยซึ่งจะเริ่มใช้งานในปี สองพันยี่สิบสี่ โครงการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก่อนหน้านี้เคยไปทำข้อตกลงอะไรกับ NVIDIA จะจับมือถ่ายรูปแถลงข่าวกันอยู่แล้วครับอยู่ดีๆยกเลิกสัญญาแล้วก็ไม่พัฒนาร่วมกันตัด NVIDIA ทิ้งทิ้ง NVIDIA ไว้กลางทาง NVIDIA เลี้ยวไปเลี้ยวมาเจอเบนซ์เลยโบกเบนซ์แล้วขึ้นไปด้วยกันเลย สนับสนุนโดย The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพโดยเทพ Gadget